สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อ สีอะคริลิก สีอะคริลิกเป็นแบบไหน มาฟังใน ห้า หัวข้อกันเลยค่ะ สีอะคริลิกที่ผสมอยู่ตอนนี้เป็นสีอะคริลิกผสมน้ำ เป็นสีอะคริลิกผสมน้ำ ล้างด้วยน้ำ แต่ สีอะคริลิกสีทองนี้ที่เราเอามาทาเอามาแต้ม ตรงฉลุ ตรงลวดลวดลายต่างๆ เป็นสีอะคริลิกผสมน้ำ แต่คุณสมบัติของสีอะคริลิกของตัวนี้นะคะ จะมีคุณภาพที่ดีมากๆ หนึ่ง ผสมน้ำค่ะ สีอะคริลิกชนิดนี้ใช้ผสมน้ำ แล้วเอามาทา เอามาทา สีอะคริลิกตัวนี้ ข้อที่สองนะคะ เป็นสีที่แห้งเร็ว พอแห้งแล้วสีจะคล้ายๆสีน้ำมัน แต่สีอะคริลิกตัวนี้ไม่ใช่สีน้ำมันนะคะ แต่เป็นสีผสมน้ำ แต่อานุภาพของเขาดีมากๆ เพราะอะไรคะ คือสีอะคริลิกตัวนี้นะคะ ใช้แต้ม แต้มไม้ แต้มฉลุ ที่เป็นศาลตายายนะคะ ศาลตายาย ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ คือเราเอามาแต้ม ตรงมุม แต่เราใช้สีอะคริลิกที่ผสมน้ำเท่านั้นค่ะ แต่ผสมแล้วเอามาทาแล้วเป็นสีที่แห้งไว เกลี่ยนี่เกลี่ยยังไม่เสร็จเลยแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาทาต้องใช้เทคนิคของใครของมันนะคะ เวลาทา ต้องใช้ความพยายามหรือเทคนิคของเราก็แล้วแต่ว่าเราจะถนัดยังไง แต่เป็นสีที่แห้งไว แต่ถ้าแห้งแล้วนะคะ ถ้าแห้งแล้วใช้น้ำล้างไม่ได้นะตัวนี้ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ ที่เราจะเอาไปล้างยังไงนะคะ วิธีล้างเทคนิคใครเทคนิคมันค่ะ มาข้อที่สามเลยค่ะ เป็นสีที่แห้งเร็ว ขณะเกลี่ยไม่ทันแล้วก็เสร็จ เสร็จเร็วแห้งเร็ว เกลี่ยนี่ไม่ยังไม่เสร็จเลย แต่เทคนิคที่ทางร้านของเรานะคะ อ่า เราทาซอกเล็กซอกน้อย เราจะค่อยๆจุ่มสีมาทีละเล็กทีละน้อย เพื่อที่จะทาบรรจงลงไป อย่างละเล็กละน้อยค่ะ แต่ถ้ามันต้องอยู่ปรับปรับใช้กับเนื้องานของเรานะคะ แต่อันนี้เราใช้พู่กันเล็กๆ แต้มจุดต่างๆ จุดเล็กๆ ซอกเล็กซอกน้อยเนาะ มาข้อที่สี่ค่ะ เวลาสีที่แห้งแล้ว สีจะ drop ไม่เหมือนตอนเปียกนะคะ เวลาทาตอนสีอะคริลิกเปียกๆ สีจะแจ่มจะสดจะเงามากๆ แต่ถ้าสีแห้งแล้วนะคะ พอสีแห้งแล้วเนี่ย สีของเขาจะ drop ลงนิดนึงค่ะ จะ drop ลงนิดนึงจ้ะ เวลาเปียกนี่สีเขาจะสดสดมากแจ่มมากเลยค่ะ แต่ถ้าพอแห้งเนี่ย drop ไปค่ะ ก็ถ้าเราอยากได้สีที่เข้มกว่านี้เราก็ทาซ้ำๆหลายๆรอบเอา มาข้อที่ห้านะคะ สีตัวนี้สีอะคริลิกตัวนี้เป็นสีที่โปร่งแสงไม่ทึบนะ เป็นสีที่ไม่ทึบค่ะ เป็นสีที่ทาแล้วแห้งไว แล้วก็เบาบาง แล้วก็โปร่งแสง คุณสมบัติของเขาดีมากๆ ดีที่สุดเลยในในสายงานที่ร้านของเรา ที่ร้านของเราใช้สีอะคริลิกผสมน้ำตัวนี้ค่ะ ดูฟังชื่อแล้วเหมือนคำว่าผสมน้ำจะไม่มีอานุภาพหรือประสิทธิภาพใดๆนะคะ แต่ประสิทธิภาพของเขาเวลาแห้งแล้ว ใช้น้ำล้างไม่ออกค่ะ ต้องใช้เทคนิคของใครของมันล้างเท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะที่ทางร้านของเราได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังคุณสมบัติ ห้า ประการของสีอะคริลิกที่เราใช้เอามาทาฉลุเอามาแต้ม ซอกเล็กซอกน้อย ปรับใช้งานนะคะ เราเอามาปรับใช้ชิ้นงานในร้านของเราว่าเป็นสภาพไหน แต่ทุกหลังทุกขนาดทุกทุกหลังคานะคะ ที่ว่ามีการแต้มสี แต้มสีทองอะคริลิก เราจะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้ทาตลอดเลย เพราะอะไรคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยชอบเลยล่ะค่ะ ทางร้านของเราชอบชอบอันดับแรกก็คือ สีเขาโปร่งแห้งไวแล้วก็ สีเขานี่จะสวย แต่เวลาติดแล้วติดเลยใช้น้ำล้างอย่างเดียวขัดอย่างเดียวไม่ออกค่ะ ต้องมีเทคนิคเท่านั้นค่ะ ของใครของมันเนาะเทคนิคของใครของมัน ทั้งนี้นะคะเราก็จะทำอยู่อย่างนี้ค่ะ ทุกหลังเห็นไหมคะ สภาพของเขาพอแห้งแล้ว ลองดูตรงจั่วนะคะ ตรงจั่วหน้าหน้าหน้ามุมข้างบนหลังคาค่ะ กับฉลุเชิงชาย สีนี้จะแจ่มมากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จั่วหลังคา และก็เชิงชาย พอทำสีออกมาแล้ว สีของเขาถึงจะ drop ลงนะคะ แต่ทางร้านเราเติมเข้าไปอีกค่ะ เติมเท่าที่เราจะพอพึงพอใจ เราพึงพอใจแล้วเราถึงหยุดเติมนะคะ เพราะว่าสีตัวนี้เติมได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะเขาเป็นอะไร เพราะเขาเบาบาง สีของเขามันแห้งเร็วและเบาบาง น่าใช้มากๆค่ะ สีอะคริลิกผสมน้ำยี่ห้อนี้น่าใช้มากๆ ถ้าใครสนใจมองหาสีทองเพื่อที่จะไปแต้มอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของเราที่เราอยากไปแต้มเนาะมีการใช้งานแตกต่างกันไป แนะนำเลยค่ะ สีตัวนี้ทางร้านของเราใช้ดีมากๆ ใช้มาตลอดนะคะ สีคุณภาพของเขาติดทนนานล้างน้ำไม่ออกนะคะ ล้างน้ำเปล่านี่ไม่ออกค่ะ ดีคุณสมบัติตัวนี้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงแนะนำค่ะ แนะนำอยากให้ลองใช้ดู เผื่อถูกอกถูกใจเหมือนดวงพรค่ะ ทางร้านนิยมใช้สีนี้มาตลอดมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ คุณสมบัติของเขาดีแห้งไวแล้วก็สีโปร่งแสงสีไม่ทึบ แต่ถ้าแห้งแล้วสีของเขาจะเหมือนสีน้ำมันเลยนะคะ สีของเขาพอแห้งแล้วจะเหมือนสีน้ำมันมากๆ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าสีอะคริลิกน้ำมันหรือเปล่า แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ ที่เราใช้คือสีอะคริลิกผสมน้ำเท่านั้นค่ะ เพราะอะไรเราถึงเอาเป็นสีอะคริลิกผสมน้ำ คือเวลาเวลาแปรงเล็กๆอ่ะที่เราจุ่มลงไป มักจะแห้งเร็ว แล้วเราเอาไปสะบัดสะบัดกับน้ำเกลี่ยเกลี่ยกับน้ำเนี่ย เขาก็จะร่อน ใช้น้ำล้างได้ตอนเปียกๆนะคะ ตอนสีที่จับพู่กันตอนเปียกๆ เราใช้น้ำอย่างเดียวค่ะ แค่เขย่าเขย่าปลายแปรงในแก้วน้ำแค่นั้นเขาก็หลุดออก แต่ถ้าปล่อยให้เขาแห้งแล้วล้างไม่ออกเลยนะคะ ล้างไม่ออกเลยนะคะ เป็นเป็นเป็นการที่ล้างยาก แต่ต้องใช้เทคนิคนิดนึงของใครของมันเนาะก็ว่ากันไป แต่นี่เราค่อยๆทำค่อยๆแต้ม แต่เราใช้ใช้พู่กันเล็กๆค่ะ ปลายแหลมๆเล็กๆ เกลี่ยไปค่ะ เกลี่ยไปจนครบทุกสัดส่วนที่เราต้องการ เพราะสีตัวนี้คุณภาพดีมาก ไม่ด้อยเลยค่ะ ไม่ด้อยจากสีอื่นเลย เพราะทางร้านได้ใช้ยี่ห้อนี้ สีตัวนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ลูกค้าที่มาพบมาเจอมาเห็นก็พึงพอใจในสีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครยังมองหาสีอะคริลิกสีทอง แนะนำสีนี้ได้เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าดีและทนทานแห้งเร็วแล้วก็โปร่งแสง สีพอแห้งปุ๊บ พอละทาพอแห้งปุ๊บ จะเหมือนสีน้ำมันแยกไม่ออกเลยว่าเป็นสีอะคริลิกผสมน้ำนะคะ ตัวนี้ผสมน้ำได้อย่างเดียว น้ำเปล่าเรานี่แหละค่ะ ที่เราเอามาผสม ไม่ใช่น้ำอย่างอื่นอย่างใด แต่เป็นแค่เพียงน้ำเปล่ามาผสมเล็กน้อยนะคะ ผสมเล็กน้อยเจือจางเล็กน้อยตรงต้องหาแก้วน้ำเล็กๆก็ได้มาไว้ข้างๆ ไม่ใช่ว่ามาเทใส่ขวดทีเดียวนะคะ เราต้องค่อยๆตักขึ้นมาผสมน้ำนิดนึง ถ้าเกิดสีเขาข้นเกินไป เราก็หยดน้ำลงไปนิดนึง เพื่อที่จะเกลี่ยให้ให้ ให้ตัวสีทองอ่ะเขาลื่นไม่ไม่เหนืดนะคะ ที่จะไม่เหนืด แต่ที่เราจุ่มในนั้นเลยคือสีของเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ ที่จุ่มในกระปุกเลยคือสีของเราใกล้จะหมดแล้วเราถึงทำได้ แต่ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆอย่าจุ่มอย่างนี้นะคะ ให้หาภาชนะเล็กๆ เพื่อที่จะเอามาผสมกับน้ำนิดนึงค่ะ ตักมาพอใช้อย่าตักมาเยอะ เพราะว่าสีอะคริลิกตัวนี้ถ้าเจออากาศ เจอลมเจออากาศเนี่ยจะแห้งเร็วมากค่ะ เป็นสีที่แห้งเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกมาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพื่อก็ไปปิด กระปุกไว้นะคะ อย่าให้ลมเข้า เพราะฉะนั้นมันจะแห้งเร็ว เราจะเสียหายเนาะ เราซื้อมาไม่ใช่บาทสองบาทจ้ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ ทางร้านของเราใช้ดีมากๆเลยเลยออกมาบอกต่อนะคะ ถ้าใครอยากจะไปทาเล็กๆน้อยๆไปเติมแต่งสีอะไรที่ว่ามีสีทองที่บ้านนะคะ วันนี้ก็พอจะรู้จักเทคนิคการผสมสีอะคริลิกด้วยน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเพียงหยิบยกบอกเล่านะคะ ชอบอกชอบใจยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ